พอดิฉันถามย้ำอีกครั้งค่ะว่าใครสรุปใครใน3คนนี้ต้องเป็นคนปิดท่าข้ามกันแน่ ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ดิฉันเรียกค่ะ ท่านประธาน นะคะศุลกากรโยนให้ผู้ว่าผู้ว่าโยนให้สภาความมั่นคงแห่งชาติสภาความมั่นคงแห่งชาติโยนมาให้ศุลกากรอีกทีวนกันอยู่แบบนี้บทสนทนาแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวค่ะนั่งฟังกันอยู่เนี่ยนะคะทั้งตัวท่านประธานเองตัวคนที่นั่งร่วมประชุมข้าราชการเนี่ยงงกันหมดว่าสรุปที่ผ่านมาเราไม่รู้หรอว่าใครเนี่ยต้องเป็นคนปิดท่าข้ามนี่แหละค่ะรัฐบาลลูกอีช่างเกี่ยงเพราะว่าอะไรถ้าท่านดูนะศุลกากรอยู่ใต้การคลังผู้ว่าอยู่ใต้มหาดไทยสภาความมั่นคงแห่งชาตินายกเป็นประธานดิฉันถามว่าเมื่อหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้ ใครต้องเป็นคนลงมาตัดสินใจในเรื่องนี้ นายกรัฐมนตรีค่ะที่ดูแลทุกหน่วยงานที่มีอำนาจในการสั่งการสูงสุด ท่านประธานแต่เรื่องนี้นะคะคุยกันมาเป็นปีไม่มีสักท่าที่ถูกปิดหรือถูกจัดการแต่ พอฝ่ายค้านจะอภิปรายไม่ไว้วางใจแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ2 วันที่แล้วปิดไปแล้วท่าหนึ่ง ท่านประธานคะแบบนี้เนี่ยเราควรจะอภิปรายไม่ไว้วางใจกันทุกเดือนเลยไหมท่านนายกจะได้ตั้งใจทำงาน นะคะมันจะได้มีความคืบหน้าแบบนี้